นี่เรากำลังปลูกหญ้าไนท์นะคะ
ครับ
ปลูกหญ้าไนท์ให้วัวกินนะคะ
ครับ
นี่ค่ะ เราเราไถไว้สองไร่ แต่ไม่รู้ว่าหญ้าไนท์จะพอไหมนะ
ไม่พอก็เป็นคุล่าครับ
น่า
นู้นให้ได้ก่อนแบ่งฟางแบ่ง หญ้าให้เขาซื้อ เดี๋ยวไปเขารู้ อ้าวมันก็โยนไป
เดี๋ยวพี่เป็นคนเสิร์ฟหญ้าให้
เอาเลย
อาจจะไม่มีตะการ
แบกกระสอบเลย
เออเดี๋ยวแบกกระสอบ
เอออ๋อแบกลงให้แล้วอ่ะ
เออแบกเสิร์ฟก็ก็อ่าเสิร์ฟไอ้นี่ให้อันเสิร์ฟถุงให้อัน
หวานข้าวหวานข้าวไอ้ข้าวมาถอน
นี่นะคะ การปลูกหญ้าไนท์นะคะ ผู้ชำนาญการ ไอ้หนูเอ้ยฉันอยู่เฉยๆแล้วฉันไม่ทำอะไรเธอ นี่นะคะ ผู้ชำนาญการการปลูกหญ้าไนท์
นี่คืออาจารย์ครับเสื้อฟ้า
นี่คืออาจารย์นะคะ การปลูกเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็จะหว่านหว่านแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ การปลูกหญ้าไนท์นะคะ หว่าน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 แบบนี้
งัวมันกินด้วยแค่นั้นไง
เนี่ยติ๋วนะคะ เป็นเพื่อนกันสมัยเด็กๆนะคะเนี่ย เป็นเพื่อนกันสมัยเด็กๆจนมีลูกโตเป็นสาวนู่นน่ะ
กินแล้วติ๋วใช่ไหม
เสื้อเหลืองนู่นน่ะ ไอไอไอคนหัวแดงนั่นก็น้องสาว เก่งกันทั้งหมดทำงานเก่งกันจริงๆดู ดูเก่งมาก
ไหวยังมึงตัวนึงจากไหนแล้ว ลงมันไปทาง ลงมาไปงูน ลงไปนู่นนั้น เขาให้ถอยหลังมางี้ โอ้ยเราเราตรงนี้ก็ได้เราใกล้หัวเนี่ยเราทำได้ใกล้อัน ตะวันแทงตา นั่นมันยาวนะ
อ่า การหว่านนี่ลมก็มีส่วนนะคะ เห็นไหมลมมันมาทางนี้อ่ะลมมาทางนี้ใช่ไหมเวลาหว่านปุ๊บลมก็ตีตีตีไปแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาหว่านนี่ก็ ต้องดูทิศทางลมด้วยนะคะ เพราะว่า ถ้าลมไปจะลมจะไปทางซ้ายเราหว่านไปทางขวา ลมก็ตีไปทางซ้ายเห็นไหมคะนี่นี่น้องเขาเขย่าเขย่าเขย่าปุ๊บ ลมมันตีไปเลยค่ะ นะคะลมมันตีไปเลย ใช่ อ่า คุณจำลองค่ะไม่ใช่หวานข้างคะนานะคะ คุณจำลอง เดี๋ยวมันก็เลื้อยไปหาข้างคะนาค่ะ คุณจำลองค่ะ ห่างจากข้างคะนาสักคืบนึงก็ได้ค่ะ
ข้างนาก็ตัดค่ะ ข้างนาก็ตัดหมด
มันตัดงี้คะเดี๋ยวมันจะเลื้อยไปค่ะ มันจะเลื้อยไปหาข้างคะนาอีก
ตัดได้หมดครับ เดี๋ยวไม่สวยครับ ทำตามหน้าตาครับ
<laughs> คนสวยก็ต้องสวยใช่ไหมย่าก็ต้องสวยตามเนาะ นี่นะคะย่าไหน
มาแต่เมื่อไหร่แล้วล่ะ
ฮะ มาอ่ามาสองวันแล้ววัน
ไม่ใช่ ตัวตัวละห้าสิบบาทยังสวย ยังไม่ได้ เข้าใจ นี่สวยสวยนั่น
รู้สึกค่ะงูน้ำมันจะเยอะกว่าทางนี้เนาะ
แต่ตอน ตอนญาติแต่ก็อีนี่ดีกว่าเพราะว่าน้ำไม่เคยอยู่ดีก็ไม่ชอบน้ำ
เฮ้ยย่าในชอบน้ำหนู ย่าในไม่กลัวน้ำ
เราอย่างนี้หวาน
นี่นะคะพันหญ้า เขาก็จะมาแบกกันแล้วนะคะ <laughs> ยังไม่ทันถึงครึ่งนาเลยนะคะ น่าจะพอนะมองดูมันเหลือไอ้กองนู้นอีกกองนึงนะจำลอง
มาไม่มาตัดเลย ไม่ดูนะ เจ๊
ไหนไหนมีดอยู่ไหนมา มีดมาหนูมา เราเราเป็นเด็กเสิร์ฟนะคะ
เดี๋ยวมึงได้ออกยูทูบไว้ห้อย
อ่า อ่าการการทำหญ้าในนะคะต้องดูทิศทางลมด้วยนะคะ โรยไปตามทิศทางลมนะคะ ถ้าฝืนทิศทางลมปุ๊บมันจะย้อนเลยค่ะ นี่คนเก่งของเราโรยแล้วเอาโรย โรยไป นี่
โอ้โหกิโลไง
<laughs> เอาอะไรใส่ไปอ่ะจำลองเท้าเธอเอาอะไรใส่อ่ะ
ถุงน่อง
อ๋อมันมีถุงน่องด้วยไง
ถุงตีน่ะ
อ๋อมันมีถุงตีนด้วยโหเขามีเงี้ยกันเลยก็นี่
ถุงละสิบบาทเลย
แล้วมันนำมีข้าวตีเรา
น้ำเข้าแต่ว่าหอยบาทไม่ได้
อ๋อ โอ้ แล้วทำไมเธอไม่เล่าให้พี่ฟังบ้างเลยล่ะมันต้องมีถุงตีน
เราคิดว่าไม่ลงกี่คนไง
<laughs> มันรู้ มันรู้ใจจริงๆ
จะไปสอนแล้วว่าจะให้ลงกี่คนได้ไงเนาะ
ฮะ
เขาให้มาถ่ายวิดีโอเฉยๆนั่น ไหนมันจะมีแฟนที่เขาที่แล้วไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วเราเราอยู่มาจนขนาดนี้เราจะมีทำไมให้ลำบากให้อันนี้แล้ว
ตำรวจบอกจริงๆไงป๋อง
อืม
จริงๆเองเขาไม่เคยมีแฟนตั้งแต่หนุ่มจนจากกันเด็กจนทุกวันนี้
เออไม่เคยมีแฟนเลยโสดซิงไม่เคยโดนฟัน
อีห้อย อีห้อยก็ชอบเจมส์จิเท่านั้น
อืมชอบเจมส์จิ ชอบอะไรที่มันน่ารักน่ารักอะไรอย่างนั้นนะ
เด็กเสิร์ฟมาเสิร์ฟเลยนะปัง
มาเดี๋ยวพี่เสิร์ฟให้เดี๋ยวพี่เสิร์ฟให้ นี่นะคะ เราก็จะหิ้วกันไป
เลยที่เกี่ยวก็มีที่เหลือง
ถุงเอาไว้ใส่ขี้ควายพอดีเลยลอง
ฮะ
ถุงเก็บไปใส่ขี้ควายอ่ะ
อ๋อแกใส่ถุงเอง
อืม
ได้ตั้งหลายถุงนี่
อืม
เขาขายถุงละสองบาทเนาะ
นี่นะคะหญ้าไนท์
แล้วก่อนเขาเอาเอาพนันมาหน่อยเนาะเดี๋ยวนี้ไม่นับแล้วเนาะ ก็เขาไม่
เดี๋ยวนี้ไม่นับหรอก
ฮะ
เดี๋ยวนี้ไม่นับหรอกตอนเขานับ
เออ เอ๊ะ
โอ้ไปขาย
ตีแค่
เหนื่อยมึงมันไม่ใช่คนเดียวนะมันต้องสองคน
ตีอะไรนะ
เอาไม้นับใช่ไหม
ตีโป๊ะโป๊ะอะ
ทุกวันนี้เขาไม่นับแล้ว หวานอย่างเดียวเราจะให้แห้งกระแดกแดกแค่นั้นเอง
ถ้ามันแห้งรักมันจะตายอันต้องให้ให้รักมีก่อน
เพราะนั่นเราเวียดนามใสแก เวียดนามใสเราก็
โน่นโน่นดูหอยพวกโน่น
เวียดนามใสเราก็พอแห้งเราเวียดนามใสอีกเนี่ยเนาะ
แต่มันมีวัดที่สองที่เขาอยู่ใส่ยังไงมันก็
เออแกให้ติดก่อนเอง
งามมันก็ ไหล
ถ้าเรากลัวจะขึ้นนี่นะขึ้นดีจริงอย่า
อืม
ใช้พันยาให้ขึ้นเฮ้ยขึ้นออก
อืม นาหนูเอ้ยแหมอันนั้นเขาแบบแหวกเขาทำเป็นก้าเลยวะเฮ้ย
เออแล้วไอ้น้อง
ทำเป็นข้าวเม็ดเลยวะ
ทำตามหน้าตาเขาเองนะ
<laughs> หน้าตาสวยใช่ไหม อันนี้ท่อมันก็เก่งกว่ามันไม่แตกวะเฮ้ย
พี่ไรเฮ้ยพี่อื่นบอกว่าลองน้ำใครบอกลองน้ำเขาเราก็เอาน้ำได้บอก
อืม เฮ้ยมีผักบุ้งเลยจำลอง
นี่เดี๋ยวถ้า ถ่ายคลิปเสร็จแล้วหนูลุงงามงาม
เอาไปทางไหนวะ มือด้วย
ไหนนะ
บุ้งมันกินหมด
นี่ไงที่ทองอ่ะ ตัวนี้ฮะโอ้ตัวใหญ่เนาะ
ไหนไหนดูสิ
ใหญ่เนาะฮะเหมือนแม่ค้ำเราเลยนะ ทองใช่ไหม อ๋อที่ที่บอกให้พี่อื่นนะ
นี่นะคะเทคนิคการ หว่านหญ้าไนนะคะ ชำนาญมืออาชีพ เรารับจ้าง หว่านทั่วประเทศ
เฮ้เอามาส่งให้นะ
เรามันมีทีมงานรับจ้างหว่านทั่วประเทศดูได้นะคะดูถังได้นะคะ ดูถังได้ค่าตัววันหนึ่งก็ สองพันห้า <laughs> จ้างเราสามารถมารับเราได้นะคะค่าตัวหว่านต้องมืออาชีพเท่านั้นนะ วันละสองพันห้าเอารถมารับด้วย
ลดให้ก็ได้เอาสองพันคน
ถ้าเอารถมารับเขาบอกว่าสองพันถ้วนนะ เพราะว่าหวานหญ้าไนต้องคนหวานเป็นนะคะหวานไม่เป็นก็เป็นกระจุกกระจุกนะคะ นี่คือเขาหวานเป็นค่ะ เนี่ยเนี่ยดูได้หวานเป็น อืม นี่เขาหวานเป็น
แม่ทำไมมาวันนี้เวียดนามแก่กู
ฮะ
ดูยางดูเยิงด้วยเด้อ ทำไมอะก็ อืม
ยางไหนยางไหนไป
อืม กลัวมันจะหลัว
ไม่อยากเหลือง
แล้วมัน
นี่นะคะ
ที่เป็นกระจกกระจกไอ้ฟางจับ
เออ
ที่ขีดให้เขาหน่อย
รับขยายด้วยนะเล่า
เออหวานกันสวยว่ะ ทำไมยาวนี่เหลืองมังเขียวมังนะสลับกันกันเนาะ
นั่นเก๋
เจ๋ง
มันแก่หรือมันนาน
ยาเก๋
ตัดหลายวันทำไม
อืม
ไม่ใช่หน้าหรอก
เจ๊ แต่เขาบอกที่แก่ติดดีไงให้
ยา
ยามันแก่
อันนี้มันยังสดอยู่นี่เนาะ
ก็คือกันนะก็เห็นเนาะ
เจ๊
ว่านั่นของ เอามาติด ตอนตอนอ่ะ
อันนี้อ่ะนี่ยังอ่อนอยู่ยังสดอยู่เลยนี่มองดูเนี่ย
ขยายหลังคืนนึงให้หนูสั่งเลย
ก็พอดี
อืมมันขึ้นเถอะ